สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น Feminine Love Energy EP 2 นะคะ เป็น Random ค่ะ เป็น Energy ความรักสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้หญิงนะคะ เป็น EP 2 แล้วในครั้งนี้และเป็น Random Random หมายถึงว่าถ้าบังเอิญนะคะ ท่านใด คลิกเข้ามาพบกับคลิปนี้ หรือว่าเข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้หญิงนะคะ ผู้อ่านจะย้ำเตือนอยู่เสมอว่าการอ่านเป็น general นะคะ ขอให้รับชมเพื่อเป็น guideline แล้วก็แม้ว่าจะเป็น random ขอให้เชื่อมั่นใน power ของ Tarot นะ แล้วผู้อ่านเน้นมากๆเลยสำหรับ random คือผู้อ่านจะเน้นใช้ Oracle เป็นหลักด้วย เนื่องจากค่อนข้างจะ high power พอสมควรนะคะ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ครั้งนี้ EP 2 แล้วสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้หญิง เดือนแห่งความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะในเรื่องราว ทั้งความรักทั่วไปและความรักคนโสดค่ะ ขอบคุณมากๆจากใจอีกครั้งนะคะ ที่รักสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ feedback ที่ดีมากๆสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้หญิงค่ะ หลายคงสงสัย ขอโทษค่ะ หลายท่านสงสัยนะคะว่า Random คืออะไร Random หมายถึงการสุ่มตัวอย่างนะคะที่รัก เหมือนอย่างเวลาที่ไปเสี่ยงทายนะ ไปโยนหินหรือว่าไปตามวัดแล้วก็มีการเสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซีแบบนั้น ถ้าคุณดึงดูดถึงกันนะคะ คุณก็จะมาเจอคลิปนี้ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณทุกท่านนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูซิคะว่า Energy ความรักเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ผู้อ่านใช้ Crystal Oracle นำทางก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ สวยมากค่ะ Rose Quartz Love Life ค่ะ ผู้อ่านแทบไม่ต้องจะอธิบายอะไรเลยนะคะ คิดว่าทุกท่านน่าจะรู้จัก Rose Quartz เป็นอย่างดีนะ Energy ครั้งนี้ Crystal Oracle ออกมาบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรักของพวกคุณจริงๆนะคะ สวยงามมากค่ะ โอเค โอ้ Rose Quartz กับ Diamond ค่ะ Value your self-worth you are God's precious gem นะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมที่จะมอบสิ่งดีๆที่มีค่าให้กับคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ เป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนที่สวยงามสำหรับคุณ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะคะ แต่ถือว่าเดือนนี้คุณจะได้รับรางวัลนะ ของความเหน็ดเหนื่อย ของความเสียใจหรืออะไรก็ตาม ทุกอย่างจบสิ้น ผู้อ่านอยากจะบอกว่าขอให้นึกถึงไว้เสมอว่าความเศร้าหรือความทุกข์อะค่ะ มันอยู่กับเราได้ไม่นานอยู่แล้วนะคะ ความสุขต่างหากที่คุณจะสามารถเก็บไว้ในใจได้นานเท่านานนะคะ ผ่าน memory ต่างๆที่คุณมี ถ้าคุณ Memory แต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะ ชีวิตคุณก็จะจมอยู่กับสิ่งแย่ๆ ดังนั้นขอให้ Memory แต่สิ่งดีๆไว้นะคะที่รัก โอเค สวยมากๆค่ะ Sodalite นะ ในช่วงเวลานี้ Joy In ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเตรียมรับกับความสุขที่กำลังจะเข้ามาได้แล้วล่ะ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ มันจะเป็น Sunshine หลังจากที่พายุนะคะ พัดเข้ามาในชีวิตของคุณ Energy ครั้งนี้ผู้อ่านมองเหมือนกับว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วล่ะ ในช่วงครั้งนี้ ในช่วงเดือนนี้นะ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับรางวัลนะ แห่ง รางวัลจากความทุกข์ยาก ความเหนื่อยใจอะไรต่างๆนะคะ จากคุณและคู่ของคุณมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ผู้อ่านแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะที่รัก ฝั่งนี้ตัวคุณค่ะ และฝั่งนี้ใครคนนั้นของคุณนะ ใช้การ์ด Goddess เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็น Romance นะคะ เพราะเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงนะ Energy ออกมาบอกว่าใครบางคนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่รอความชัดเจนค่ะ แล้วก็ใครบางคนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจเลือกด้วย อย่างที่ผู้อ่านบอกถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างจากเขาอยู่ คู่ไหนที่อยู่กันไกลมีเกณฑ์ว่าเหมือนกับรอคอยที่จะได้พบเจอกัน คนโสดคุณกำลังรอคนที่ใช่นะคะ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนเข้ามาดีลเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ หรือมีความเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยอาจจะมีใครในใจอยู่ แต่คุณกำลังรอดูท่าทีค่ะว่าเขามีใจนะคะ เขามีใจชอบ หรือว่าเขามีใจตรงกันกับคุณไหมแบบนี้นะคะ สำหรับความรักทั่วไปสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณกำลังรอความชัดเจนที่กำลังใกล้เข้ามาเต็มทีค่ะ เรือเทียบท่าแล้วเห็นไหมคะ ที่รักไม่นานเกินรอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเขากันหน่อยค่ะ โอ้ เขาค่อนข้างที่จะ strong นะคะ strong relationship strong ในความรู้สึก คงจะต้องให้เวลาเขาสักหน่อย แม้ว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเขาห่างหายไปนานสำหรับบางคู่ไม่ได้ไปไหนค่ะ เขากำลังคิดตัดสินใจเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่ แต่เชื่อไหมคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามจะมาบั่นทอนความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ เพราะว่าเขามีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดพอ คุณยังอยู่ข้างๆเขาเสมอค่ะ อะไรบางอย่างที่จะเข้ามากระทบคนคนนี้จะพยายามกันออกไปเลยล่ะนะคะ Energy มีความเป็นชาวราศีสิงห์นะคะที่รัก คุณอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ คุณคนโสดคุณจะได้พบใครบางคนที่มีความสตรองมากๆ อาจจะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรู้สึก แต่ในหัวใจเขามีคุณใจตรงกันกับคุณนะคะ ลองแอบๆสังเกตดูนะคะ สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนในเดือนนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น Energy ของความ strong นะคะ Strength ออกมาบอกว่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เอาจริงๆแล้วทั้งคุณและเขาก็มีใจเดียวกันนะคะ แต่ต่างฝ่ายต่างไม่แสดงออกค่ะ แต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีละที่จะได้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ Energy ของคุณในเวลานี้เหมือนคุณจะวิตกกังวลนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากคุณจะรอคอยคำตอบแล้ว คุณยังมีอะไรบางอย่างให้คุณต้องตัดสินใจ สถานการณ์อาจจะ vice versa แต่นี่คือ energy ของคุณค่ะ ในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตัดสินใจเลือกใครบางคนนะ ความรักทั่วไปผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะมีใครบางคนเข้ามาดีลด้วย และเหมือนเขาจะเอาใจใส่คุณมากกว่าคนที่คุณคบอยู่ในเวลานี้ หมายถึงว่าคนที่คุณมีใจให้มากๆน่ะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเท่ากับใครบางคนใหม่ๆที่เข้ามา เลยทำให้คุณเกิดความลังเลใจกังวลใจ หรืออาจจะเป็นความหวาดระแวงค่ะ การที่ใครคนนี้เงียบหายไป คุณอาจจะกลัวว่าเขาจะมีใครใหม่หรือเปล่า แต่เอาจริงๆ Energy ยังไม่ได้บ่งบอกว่าเขามีใครใหม่ค่ะ แต่คนคนนี้ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูง เวลาที่เขาต้องการคิดทบทวนอะไรเนี่ย บางครั้งก็จะหายเงียบไปโดยที่ไม่ได้บอกคุณเลยก็เป็นไปได้นะคะ ตัวคุณก็เลยลังเลใจค่ะ คิดอยู่ในใจนะคะ บางทีอาจจะคิดไปเองว่าเขามีใครหรือเปล่า แต่ความมั่นคงยังอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้อ่านขอให้หยุดรอดูสถานการณ์อยู่ในฐานที่มั่นไว้ก่อน อย่างที่ผู้อ่านเคยบอกนะ คุณคนโสดจะมีช้อยส์เข้ามาให้เลือกนะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะ คุณน่าที่จะตัดสินใจเลือกใครบางคนที่คุณรู้สึกมากๆ รู้สึกสตรองกับเขามากๆนะคะ แต่มันอาจจะสวนทางคือคนที่คุณรู้สึกสตรองไม่ค่อยแสดงออก คนที่แสดงออกกลับเป็นคนที่คุณรู้สึกน้อยจังนะคะ ทีนี้เนี่ยสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงรอดูสถานการณ์ไปก่อนค่ะ อย่างที่บอกว่าใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะต้องการเวลาในการคิดทบทวน อยู่กับตัวเองเพื่อที่จะคิดทบทวนในเรื่องราวความสัมพันธ์ คนคนนี้เป็นคนที่รักยากลืมยาก ตัวเขาเองเขาก็รู้ตัวเขาเองนะคะ เขาเป็นคนที่รักยาก แล้วก็อาจจะเป็นคนที่กลัวความเจ็บปวดด้วย ดังนั้น energy ของคุณเหมือนกับหยุดแล้วก็รอคอยในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ เพราะ Rose Quartz ออกมาบอกว่ายังไงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก คู่รักจะกลับมาเข้าใจกันนะ มี energy ดีๆเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใครคนนั้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ออกมาเป็น Star นะคะ เร็วๆนี้จะมีความชัดเจนนะคะ Star มันคือการจบอะไรเดิมๆเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ Energy สวยมากๆนะคะ ในที่นี้เนี่ย ผู้อ่านมองว่าการรอคอยจะสิ้นสุดลงค่ะ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น จะมีเกณฑ์ว่าหันกลับมาพูดคุยกันในเรื่องสถานะ ชัดเจน และคนที่ take action เนี่ยเป็นใครคนนั้นของคุณด้วยล่ะนะคะ คุณคนโสดจะมีเกณฑ์ว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ กับใครบางคนที่คุณรู้สึกชอบ เขาอาจจะเปิดเผยความรู้สึกนะ Energy ออกมาบอกว่าสมหวังแน่ๆกับคนที่คุณแอบชอบอยู่ในเวลานี้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลาสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้ดูใจกันไป สถานะที่ไม่ชัดเจนจะจบตรงนั้นแล้วค่ะ จะเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ว้าว บทสรุปออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดคุณจะเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์นะคะ คุณจะเป็นผู้เลือกค่ะ แล้วคุณจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่คุณถูกใจที่สุด Energy ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดยังไงก็ต้องตัดสินใจเลือกนะคะ คุณตัดสินใจเลือกแน่ๆค่ะ แล้วคุณก็คงจะเลือกใครบางคนที่คุณรู้สึกสตรองด้วย แล้วใครบางคนที่ชัดเจนกับคุณด้วยในเวลานี้ สตรองด้วยชัดเจนด้วย ผู้อ่านย้ำนะคะ ไม่ใช่สตรองแล้วไม่ชัดเจน ไปๆมาๆแบบนั้นไม่ถือว่าใช่นะคะ คนที่ใช่คือสตรองชัดเจนนะคะ หนักแน่นมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะจูงมือไปกันต่อได้ คุณคนโสดในช่วงเดือนนี้คุณน่าที่จะมีเกณฑ์ตัดสินใจเลือกได้ว่าคุณจะออกเดทกับใครนะคะ อย่างที่บอกว่ามี ช้อยส์ มาให้เลือกนะคะ สำหรับสถานะไม่ชัดเจนอย่างที่ผู้อ่านบอกค่ะ มันจะเริ่มมีความชัดเจน และตัวคุณเองนี่แหละค่ะจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกหรือว่าเริ่ม take action ในการพูดคุยก่อนก็เป็นไปได้ แต่ผู้อ่านมองว่าทั้งคู่ค่ะ ตัวเขาก็จะเข้ามาพูดคุย ตัวคุณก็จะเข้า ก็เหมือนกับว่าจะเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้น เป็นประมาณนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ สุดท้ายคุณทั้งคู่ยังคงจะไปไหนจากกันไม่ได้หรอกค่ะนะคะ ใครคนนั้นนะคะของคุณที่เงียบหายไปจะกลับเข้ามาเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ แต่การกลับเข้ามาครั้งนี้นะคะ มันก็จะเป็นไปในลักษณะที่ว่าค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เป็น energy แบบผู้ใหญ่ คนที่คุณดีลด้วยเนี่ยเขามี energy ของความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปเร่งเกม โดยเฉพาะคุณผู้หญิงกับคุณผู้หญิงผู้อ่านมองว่าไม่จำเป็นต้องรีบค่ะที่รักนะคะ เพราะ energy ของคุณเนี่ยอ่อนไหวด้วยกันทั้งคู่ แต่อ่อนไหวในคนละแบบ อ่อนไหวในเชิงคิดมาก รอแบบเงียบๆแต่คิดมาก อ่อนไหวในเชิงการตัดสินใจ กลัวตัดสินใจพลาด ดังนั้นทั้งคู่ควรจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ดูใจกันไป คุณคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดทแล้วก็ได้คบใครนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เปิดตัวว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่คนที่ชอบ แต่ความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะที่ว่าช้าๆค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะที่รักกรกฎพิจิกมีน เป็นคนไม่ค่อยพูด ฐานะมั่นคงดีค่ะ การงานดีนะ อาจจะพบเจอกันในงานสังสรรค์งานเลี้ยง ก็เป็นไปได้อาจจะเจอจากการติดต่อสื่อสารนะคะ ไปดีลงานแล้วพบเจอกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้สถานะที่ไม่ชัดเจนมีความชัดเจนค่ะ ใครคนนั้นของคุณเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณ แต่หลังจากชัดเจนแล้วอย่าเพิ่งเล่นเกมนะคะ มันจะจบเร็ว ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำทุกวันให้มีคุณค่า เติมเต็มความรักในแต่ละวันให้ดีค่ะ เห็นไหมคะในท้ายที่สุดน่ะ ยังไงก็แล้วแต่เขาอยู่ในกำมือของคุณแน่ๆ ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ยังคงมีความรักความผูกพันอยู่ในนี้ ในท้ายที่สุดอย่างที่ผู้อ่านบอกถ้าใช้เวลานะ เปิดโอกาสให้เขาสักหน่อยเพราะเขาเป็นคนคิดมาก จะเริ่มมี commitment แล้วค่ะ จะเริ่มพูดคุยถึง step ต่อไปนะ ความมั่นคงในเรื่องราวของความรักของคุณจะมี step ต่อไป ในท้ายที่สุดน่ะ ไม่ช้าไม่นานนะ สิ่งที่เฝ้าหวังเฝ้ารอน่ะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะนะคะที่รัก ทั้งคุณคนโสดความรักทั่วไป แล้วก็สถานะไม่ชัดเจน บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนของคุณจริงๆนะคะ Empress ออกมายืนยัน Queen ถือเหรียญออกมายืนยันดังนั้นนะคะที่รัก ขอให้หนักแน่นมั่นคงไว้ในช่วงนี้ ยังไงนะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปพร้อมคำแนะนำกันสักหน่อยนะคะ ขอเอาคำค่ะ บทสรุปค่ะ ขอทราบบทสรุปค่ะ โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำกันนะคะ Wing of Isis สวยนะคะ You have special spiritual relationship ค่ะ บอกเลยว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วใจสื่อถึงกันเสมอ แม้ใครคนนั้นจะไม่แสดงออก แต่คุณก็รู้ค่ะ เหมือนคุณรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่คุณอาจจะตัดความกังวลของตัวเองออกไม่ได้นะคะ แต่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ special มากๆระหว่างคุณกับเขา ดังนั้นขอให้วางใจในความรู้สึกตรงนี้ ว่ามันค่อนข้างจะสตรองจริงๆนะคะ ขอให้วางใจในตรงนี้ แล้วก็ให้เวลาเขาสักหน่อย แล้วก็ให้เวลาตัวเองในการที่จะปรับปรุง energy ความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้ ความลังเลใจ ความน้อยใจ ความกังวลใจอะไรต่างๆ เป็น energy ของพลังงานลบ พยายามเคลียร์ออกนะคะ สร้าง energy บวกเข้าไว้เราจะได้ดึงดูดนะคะ คนของเราให้กลับมานะคะ พูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์ไปได้ในแบบลักษณะที่ว่าคุณแฮปปี้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย คุณคนโสดค่ะ คุณก็จะมีนะคะ spiritual special spiritual ค่ะ ใครบางคนที่พิเศษที่คุณรู้สึกว่าพบเจอแล้วรู้สึกคุ้นเคยจังเลย คุณจะได้พบเจอแบบนั้น สถานะที่ไม่ชัดเจนเชื่อเถอะค่ะ จักรวาลจะทำให้คุณเห็นความชัดเจนในเร็ววันนี้นะ สวยงามมากๆเลยค่ะที่รัก High Priestess แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ปกปิดความรู้สึกขึ้นซึ่งกันและกันเนาะ ปากแข็งทั้งคู่เลยล่ะนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็คิดมากว่าแบบคุณจะมีคนอื่นไหม คุณจะเป็นคนหนักแน่นมั่นคงพอไหม ส่วนคุณก็คิดว่าเขาจะมี choice ไหมนะคะ ดังนั้น energy เหล่านี้ค่ะเป็น energy เชิงลบ ดังนั้นขอให้ยุติความกังวลไปก่อนนะคะ Beginning let and forward purpose ค่ะ ควรที่จะเริ่มต้นแล้วก็มองหาอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้ดำเนินความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี ได้กลับมาพูดคุยกันใหม่นะ กลับมาทำความเข้าใจกันนะคะ จากคู่ของคุณค่ะ ให้เวลาเขาสักหน่อยนะ โอเค The Brother in Darkness นะคะ Whenever negative energy is present อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ ในช่วงเวลานี้ energy ความกังวลของคุณเนี่ยมันเป็น negative พยายามเคลียร์ออกไปนะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่อยู่ในด้านมืดอะที่คอยทำให้คุณกังวลตลอดนะคะ Lady of Star ออกมาบอกเลยค่ะว่านะคะ Goodness ค่ะ สิ่งดีๆที่พระเจ้าหรือจักรวาลเตรียมไว้ให้คุณกำลังเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ negative energy ค่ะ คุณจะต้องพยายามปล่อยผ่านไปให้ได้ ปล่อยผ่านไม่ได้ไปทุบตีตัวเองนะว่าอย่าคิดลบสิ อย่ากังวลสิ ยิ่งกังวลใหญ่เลยนะ คุณจะต้องใช้วิธีเปลี่ยนโหมดค่ะ เปลี่ยนโหมดว่ามันคงจะดีนะ ถ้าวันนี้เราได้โทรหาเพื่อนที่รัก ถ้าวันนี้ได้ทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าวันนี้จะได้ไปช้อปปิ้งสักหน่อยล่ะ ถ้าเกิดวาเลนไทน์นี้เราอยากได้ดอกกุหลาบสีแดง มันคงจะดีนะ ถ้าเกิดว่าเราได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอค่ะ ซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองก่อน โรแมนติกกับตัวเองก่อน อย่างที่ผู้อ่านบอก ต้องการให้ใครทำอะไรกับคุณ ทำให้ตัวเองก่อนเลย ประเดี๋ยวคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาแอบเห็นนะว่าคุณทำอะไร เพราะเขาส่องคุณแน่ๆล่ะ เขาแอบเห็นว่าคุณทำอะไรแบบไหนอะ เดี๋ยวไม่แน่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณด้วยล่ะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะที่รัก ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ ขอข้อความจากความรัก สำหรับคุณนะคะ โอเค ออกมาแล้วค่ะที่รัก Enjoy นะคะ แล้วยังไงอีกคะDo you know what you are created? Energy ออกมาบอกว่าขอให้คุณ enjoy นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ enjoy ในการใช้ชีวิต enjoy ที่จะอยู่กับตัวคุณเองได้ แม้ว่าในเวลานี้ใครของคุณก็อาจจะยังไม่ว่างไม่มีเวลาหรืออะไรก็ตาม คุณคนโสดก็ enjoy กับ choice ที่เรามีไปก่อน ถ้ายังไม่มี choice ก็ enjoy มีความสุขกับสิ่งที่เรามีไปก่อนนะคะ แล้วก็คุณจะต้องรู้นะว่าคุณจะ create อะไรทำอะไรให้คุณมีความสุขนะคะ A love in the heart that have know you ค่ะ ความรักในหัวใจเท่านั้นนะคะ ที่คุณมี เมื่อคุณมีความรักเกิดขึ้นในหัวใจแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่าในท้ายที่สุดคุณต้องการอะไรนะคะที่รัก แล้วก็อย่าลืมว่า not bad ค่ะ ไม่มีอะไรเลวร้ายไปเสียทั้งหมดนะคะ not bad at all ไม่มีอะไรเลยที่เลวร้ายนะคะ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น ขอให้มองเห็นแต่สิ่งดีๆนะคะที่รัก ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ แล้วก็หวังว่านะคะในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ แล้วก็เดือนต่อๆไปด้วย จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่ตรงนี้ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ